สวัสดีครับป๋าพาเที่ยวฮ่องกง วันนี้เราไปมูกับวัดดังๆของฮ่องกงกันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็คือตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินฮ่องกงนะครับ สนามบินชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ไม่ได้อ่านมา
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ สนามบินฮ่องกงนะครับ ชื่อจะแปลกๆหน่อยครับ อะไรเป๊กๆอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าสนามบินเช็คแลบก๊อกจ้า และแล้วเราก็มาถึงวัดหมั่นโหม เป็นวัดเล็กๆแต่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามตามภาพเลย เป็นวัดที่คนชาวฮ่องกงให้นักเรียนนักศึกษา สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในการเรียน ที่นี่การเข้าประตูของในวัดเราจะต้องก้าวเท้าซ้ายก่อนและเวลาออกเราก็ต้องก้าวเท้าขวานะครับ วัดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสักการะเทพเจ้าหมั่นไตก๊ก เป็นเทพเจ้าด้านบุญซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งตัวอักษรโดยจะกำปากกาอยู่ในมือส่วนอีกองค์คือเทพเจ้าโมไตก๊กหรือเทพเจ้ากวนอู เทพทางด้านบูซึ่งจะเป็นเทพที่ถือมีดอยู่ในมือนะครับ เราก็มาขอพรเขียนริบบิ้นสีเขียวเขาไว้สำหรับ ให้นักเรียนนักศึกษาขอพรส่วนสีแดงเราก็มาขอทางธุรกิจกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัดที่เก่าแก่และบรรยากาศที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้กันนะครับ ก่อนเราจะออกจากวัดเราต้องมาเคาะระฆัง3ทีแล้วก็กลอง3ครั้งเพื่อเป็นสิริมงคล ก้องกังวานเหมือนระฆังและกลองอันเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปวัดหลินฟ้านะครับหรือวังดอกบัว วัดนี้อยู่บริเวณหว่างจ๋ายทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของคอสเวย์เบย์ เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ชิงปีค.ศ. 1963 เลยล่ะและมีการบูรณะถึง2ครั้งในปี 1986 และค.ศ.
ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะขอเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
1999
แล้วก็ลาภลอย แล้วก็เป็นเรื่องของการขายบ้าน ขายสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ
เคยมีตำนานเล่าว่าเจ้าแม่กวนอิมเคยปรากฏตัวที่วัดแห่งนี้ทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาจึงรวมใจกันสร้างวิหารดอกบัวและประดับด้วยโคมดอกบัวต่างๆเพื่อเป็นการบูชาสักการะท่าน นอกจากมีเจ้าแม่กวนอิมแล้วยังมีเทพเต้าจือเอียนนะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองท่านมีพลังหยิน ผู้คนศรัทธาเหมาะสำหรับคนที่มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรับเงินก้อนโต เดี๋ยวป๋าไปขอพรก่อนนะครับ ดูจากการนำสวด มีการพูดภาษาไทยแสดงว่าคนไทยมาเที่ยวหรือมามูที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ หลังจากทำพิธีเสร็จเราก็เอาของเซ่นไหว้ไปวางตามจุดที่เขากำหนดไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาซองแดงไปวนตรงกระถางธูปเอาขวัญเข้าตัว3 ครั้งหอมจุ่มลงไปที่กระถางธูปแล้วก็เอาเก็บไว้ที่กระเป๋าตังค์เป็นเงินถุงเงินถัง
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไป วัดที่3นะครับไปหมู่อันนี้ก็จะเป็นวัดของเจ้าแม่กวนอิมวัด
ทำไมครับ
เจ้าแม่ทับทิมนะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
จากนั้นเราก็เดินลัดเลาะชายหาดรีพระเปนะครับ ไปไหว้ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมล่ะ
ก็อย่างแรกก็ไปเอาธูปมา กี่ดอกวะ9 ดอกน่าจะ
9ดอก โอเคองค์นี้นะครับองค์แรกเพื่อขอ เรื่องเกี่ยวกับ
เออนั่นน่ะดิลืมขอเรื่องอะไรวะองค์แรก
สุขภาพป่ะ นะ
สุขภาพ
นั่นไง
ใช่สุขภาพ
เออน่าจะ
เยอะจนงงกันไปหมดเลย
แล้วก็ไปองค์เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่
ขอเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว นะครับองค์นี้นะครับ
แล้วก็เจ้าแม่ทับทิม
แล้วก็องค์เจ้าแม่ทับทิมเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ไป
แล้วก็สุดท้าย
เทพเนี่ยโชคลาภ
องค์ เทพ
เงินทอง
ชัยสุยเอียะนะครับ องค์นี้นะครับที่เราต้องเอาเงินที่ไม่มีเลข4นะครับแล้วก็ลูบตัวท่าน3ครั้งแล้วก็เก็บเงินไว้เป็นขวัญถุงนะครับเดี๋ยวเราต้องมาขอ พรเพื่อเดินข้ามสะพานนะครับ
การเดินข้ามสะพานแห่งนี้เพื่อชะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็รับพลังงานที่ดีเข้ามา การเดินเขาจะไม่ให้เดินย้อนกลับมานะครับ
นะคะ ขอเรื่องเนื้อคู่
เทพเจ้าจันทราขอเรื่อง
คนที่มีคู่แล้วก็ไปยืนคู่กันขอกับเทพเจ้าจันทราขอให้รักกันนานๆผูกไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
หลังจากนั้นเราก็เดินมาขอพลังขอความเจริญสิริมงคลจากสถานที่แห่งนี้ตรงนี้ละกันนะ
อันนี้คือขอ องค์เทพเจ้าอันนี้มีทั้งหมดตัวหนังสือ108ตัวหนังสือส่วนใหญ่จะเป็นตาประทับของฮ่องเต้นะครับ ที่จะมีเป็นรูปกังหันและให้เราแตะตรงสีขาวๆ ครับแล้วก็ รูปออกมาเป็นเลข8นะฮะเพื่อ ให้ได้ความเจริญรุ่งเรืองขอโชคลาภนะครับ
ตอนนี้ท้องไส้ก็กิ่ว
นี่ครับวันนี้เรามากิน
เดี๋ยวไปหาอะไรที่เป็นฮ่องกงฮ่องกงกินกันแล้วกันนะคะ
หมูแดง หมูกรอบแล้วก็เป็ดย่างนะครับ ของฮ่องกงจริงๆ
เขาบอกเขาสามารถถ่ายรูปให้เราได้
เอาล่ะ
กินอิ่มเสร็จก็เดินทางต่อไปที่อ่าววิกตอเรียของฮ่องกงกันนะครับไปนั่งเรือกัน
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือชมอ่าววิกตอเรียนะครับ เราจะข้ามฟากไปไหน
วิกตอเรียพีค
วิกตอเรียพีคเป็นยอดเขาที่เขาขึ้นไปดูวิวกันนะครับ มองลงมาจะเห็นอ่าววิกตอเรียแล้วก็ทิวทัศน์ของตึกรามบ้านช่องฮ่องกงทั่วเมืองไปหมดเลยล่ะ
อันนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าฮ่องกงแบงค์นะครับ อันนี้ ส่วนตรงตึกนี้เป็นของ Standard Chartered นะครับ
จะเห็นได้ว่าชาวฮ่องกงหรือประเทศฮ่องกงส่วนมากเขาจะวางฮวงจุ้ยดูแต่ละที่แต่ละอย่างมีการสู้กันจากฮวงจุ้ยทุกๆจุดเลยนะครับ ช่วงนี้ที่มาจะอากาศร้อนๆอ้าวๆหน่อยแต่ก็ยังมีลมอยู่นะ
อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วครับ เรากำลังจะไปไหนครับ
เราอยู่ที่อะไรวะ Peak Tram และเราเอ๊ะ Peak Tram และเรากำลังจะขึ้นไปวิกตอเรียพีควิกตอเรียพีค
เพื่อไปดูอะไร
อะไรนะ
ดูวิวเหรอ
ดูวิวทั่วเมืองฮ่องกง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องนั่งขบวนรถอันนี้ไปนะครับ ข้างบนเพื่อไปจุดสูงสุดของภูเขา เพื่อจะไปดูจุดชมวิวข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับขบวนนี้นะครับ
ส่วนใหญ่พื้นที่ที่เราขึ้นไปมันจะเป็นเนินเขาค่อนข้างไต่ความชันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราจะเห็นบรรยากาศตึกรามบ้านช่องเอียงไปหมดเลยเพราะว่ารถรางที่เราขึ้นไปมันก็เอียงตามตึกหรือตามพื้นที่ตรงนั้นล่ะ เห็นแล้วก็แปลกดูแล้วก็งงมัน Amazing ดีนะ หลังจากที่เราลงจากรถรางเราก็เดินเข้าตึกเจอหุ่นขี้ผึ้งของเฉินหลงด้วยล่ะหลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อชมความงดงามของอ่าววิกตอเรียนั่นแหละดูเอาแล้วกันนะครับว่าสวยงามไหมเดี๋ยวหลังจากนี้ให้ชมวิวทิวทัศน์ของอ่าววิกตอเรียตอนประมาณช่วงเย็นจนพระอาทิตย์ตกว่ามันจะสวยงามและแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้ EP นี้เกาะฮ่องกงและการมูเตลูเราขอจบตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับง่วงนอนแล้วไปละบ๊ายบาย